เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก อย่าถึงกับให้ปิดสนิทเอาพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะลูกนะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของ ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจ ไส้ใหญ่ไส้น้อยเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส หรือคล้ายๆกับลูกโป่งที่เรา อัดลมเข้าไป ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน กลวง โล่งๆ แล้วก็น้อมใจของเรานะ ไปหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุมาด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้เราสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำไปวางซ้อนกัน และนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละเราเรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเราจะต้องรู้จักเอาไว้ เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นที่เราจะต้อง เอาใจของเราเนี่ย มาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เมื่อเรารู้จักว่าฐานที่7อยู่ตรงนี้แล้ว เราก็แค่เอาใจของเรานะ มาทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้องของเรา แล้วก็ประมาณเอาว่าอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปควานหาว่าศูนย์กลางกายฐานที่7มันตรงเป๊ะไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะไรต่างๆแค่ ทำความรู้สึก ว่าใจเราอยู่ตรงนี้ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นทาง ที่ จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย ท่านก็จะเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงเนี้ยตรงกลางท้องนี่แหละ เมื่อท่านผ่าน ชีวิตในทุกระดับมาแล้วในสังสารวัฏ เป็นมากันเกือบหมดทุกอย่างแล้ว ชีวิต ของชนในระดับชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง ก็เป็นมาหมดเศรษฐียาจกวณิพก พระราชาผู้ปกครองประเทศก็เป็นกันมาหมด เป็นทั้งหญิงเป็นทั้งชายก็เป็นกันมาแล้ว มากบ้างน้อยบ้าง เพราะฉะนั้น ท่านเหล่านั้นก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัฏ ท่านก็แสวงหา หนทางที่จะหลุดพ้น จากชีวิตในสังสารวัฏ ซึ่งในที่สุดท่านก็ค้นพบได้ว่า ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ความผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ต้องปลอดกังวล ต้องสงัดจากกามและอกุศลธรรม ละนิวรณ์ทั้งห้า โดยเริ่มต้นเอาใจมาหยุดไว้ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ท่านจะหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆไปเรื่อยๆ เมื่อใจไม่ผูกพันกับสิ่งใด ใจก็จะหยุดนิ่ง ถูกส่วนเข้า ซึ่งถูกส่วนนี้มันจะเป็นไปเอง เมื่อไม่ผูกพันต่อสิ่งใดเนี่ย พอถูกส่วนก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะพบ ดวงธรรม ดวงแรก ลอยขึ้นมา มาอยู่ที่ฐานที่7ซึ่งจะเห็นชัดเจนในตอนนี้ เมื่อดวงธรรมดวงแรก หรือความบริสุทธิ์เบื้องต้นนั้น ปรากฏเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆ คล้ายดวงแก้ว กลมรอบตัว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ปรากฏเกิดขึ้น ที่กลางกายเนี่ย อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น หรือเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะใส บริสุทธิ์ เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนเพชรที่เจียระไนแล้วบ้าง หรือยิ่งไปกว่านั้น ธรรมดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่าน เรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน จุดเริ่มต้น หรือหนทางเบื้องต้น ได้เห็นต้นทางแล้ว ถ้าปฏิบัติ ถึงตรงนี้เห็นดวงใส ตรงฐานที่7นั่นแหละคือดวงปฐมมรรค เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน และหลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ หยุดใจอย่างเดียว แล้วสภาวะธรรมต่างๆก็จะบังเกิดขึ้น หยุดอยู่ในกลางดวง เพราะดวงที่ใสเนี่ยมันน่าหยุด ใส เกินใส ใสบริสุทธิ์ สวยงามมาก มากกว่าเพชรที่เจียระไนแล้วนะ แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับ คือดวงธรรมนั้นจะขยายออกไป แล้วก็จะเห็นดวงธรรม ดวงถัดๆไป ซึ่งมีทั้งหมดรวมแล้ว6ดวงเป็นหนึ่งชุด ท่านก็จะมีชื่อเรียก ว่าดวงถัดไปเรียกว่าดวงศีล ในกลางดวงศีลมีดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิมีดวงปัญญา กลางดวงปัญญามีดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นชุด ชุดละ6ดวงซ้อนกันอยู่ ดวงธรรมที่ละเอียดจะซ่อนอยู่ในกลางดวงธรรมที่หยาบกว่า ธรรมทั้ง6ดวงนี้ เป็นจุดเชื่อมโยง ระหว่างกายต่อกาย และเป็นเครื่องกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ จนกระทั่งเข้าถึงกายถัดไป ก็จะเห็นกายในกายเข้าไปเรื่อยๆ เห็นกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ หยาบกายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบกายรูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบกายอรูปพรหมละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบ กายธรรมโคตภูละเอียด กายธรรมโสดาบันหยาบ กายธรรมโสดาบันละเอียด กายธรรมโสดาบันหยาบเรียกว่าโสดาปัตติมรรค ถ้ากายธรรมโสดาบันละเอียดก็เรียกว่าโสดาปัตติผล แล้วก็จะเข้าถึง กายธรรมพระสกทาคามีหยาบ กายธรรมพระสกทาคามีละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบ กายธรรมพระอนาคามีละเอียด กายธรรมพระอรหันต์หยาบกายธรรมพระอรหันต์ละเอียด ทั้งหมดรวมแล้วเป็น18กาย นับจากกายหยาบนี้ไป จะซ้อนกันอยู่ภายใน เป็นกายซ้อนกายกายในกาย ซ้อนกันเข้าไป กายที่ใหญ่กว่าบริสุทธิ์กว่าจะซ่อนอยู่ในกายที่เล็กกว่าและหยาบกว่า เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้ กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล เป็นพระธรรมกาย เกศบัวตูมประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ซึ่ง จะเป็นกายที่หมดกิเลสอาสวะ แล้วก็ไป อายตนะนิพพานได้ นั่นคือกายเป้าหมายเป็นกายสุดท้าย โดยมีดวงธรรม ปฐมมรรคธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นจุดเริ่มต้น ระหว่างกลางก็คือกายธรรม ต่างๆมีกายธรรมโคตภู ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรานะ ที่ หน้าตัก หย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ ของมหาบุรุษ อยู่บนพระเศียร ที่มีเส้นประสกเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอยู่บนพระเศียร อยู่บนพระวรกายมหาบุรุษ นั่นแหละคือ กายพุทธรัตนะ กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ในกลางกายพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะ ซึ่งเป็นคลังแห่งความรู้เป็นดวงใสๆในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ เป็นกายธรรมโคตภูละเอียด ซึ่งโตเท่ากันแต่ว่าละเอียดกว่า ใส บริสุทธิ์ทีเดียว นี่คือตัวพระรัตนตรัยล่ะ เป็นพระรัตนตรัยภายใน และมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ พระโสดาบัน กายธรรมพระโสดา หยาบก็คือกายธรรมโสดาปัตติมรรคนั่นแหละ กายธรรมพระโสดาบันละเอียดก็คือ กายธรรม พระโสดาปัตติผล มรรคผลนี่เขาเริ่มกันตรงนี้ ความเป็นพระอริยเจ้า หน้าตักท่านจะเท่ากับ5 วา สูง5 วา จากแผ่นจานกันไปถึงปลาย ดอกบัวตูม5 วา นับความกว้างความสูงเท่ากัน แล้วกายธรรมพระสกิทาคามีจะซ่อนอยู่ในกลาง กายธรรมพระโสดาบันนั้นหน้าตัก10 วาสูง10 วา ลักษณะเหมือนกันต่างแต่ความใสและความใหญ่ ความบริสุทธิ์ ที่หลุดพ้นจากกิเลสเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี ก็จะมีกายธรรมพระอนาคามีหน้าตัก15 วาสูง15 วา โตใหญ่เพิ่มขึ้นละกิเลสได้มากขึ้น กระทั่งถึงกายธรรมอรหัต หน้าตัก20 วาสูง20 วา ทั้งอรหัตตมรรคและอรหัตผล หรือกายธรรมอรหัตหยาบหรือกายธรรมอรหัตละเอียด อันเดียวกัน มรรคสี่ผลสี่เขาเริ่มต้นจากพระโสดาบันเรื่อยๆไปเลย ถึงกายธรรมอรหัต สี่คู่ รวมแล้วเป็น8 กายหรือ8บุรุษที่เราสวดมนต์กัน8 กาย8บุรุษ ก็จะละกิเลสในตระกูลโลภะโทสะโมหะ ซึ่งมีรากเหง้าคืออวิชชา หลุดกันเป็นชั้นๆกันเข้าไป นี่ก็คือ ภาคทฤษฎีที่ มีอยู่ในตัวของเรา เราจะต้องปฏิบัติธรรมให้ไปถึงณตรงนั้น เมื่อเขาถึงได้แล้วจิตจะบริสุทธิ์ หลุดพ้น จากบาปอกุศลธรรมต่างๆไปเรื่อยๆ เป็นการล้างบาปด้วยตัวของตัวเอง และผลที่ได้คือความสุขที่เกิดขึ้น ต่างจาก การล้างบาป โดยวิธีการอื่น ที่มีผู้ล้างให้ ยังไม่รู้จักเลยว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร แล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่ามันสะอาดจริงไหม เพราะไม่เห็นผลแห่งความบริสุทธิ์ ของกายและใจ เป็นความรู้ที่เลื่อนลอย แต่ถ้าหากสะอาดบริสุทธิ์นั้นเราจะต้องสัมผัสได้ มีประสบการณ์ว่ามันบริสุทธิ์ และผลแห่งความบริสุทธิ์คือความสุข ที่ยิ่งใหญ่กว้างขวางเป็นอิสระ และความรอบรู้ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมทั้งจะมีมหากรุณาเกิดขึ้น คืออยากให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนได้เข้าถึงอย่างนี้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเช่นเดียวกับเรา ในแง่ของการปฏิบัตินั้น ลูกทุกคนจะต้องปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็แค่ทำใจหยุดนิ่งๆในกลางกาย ฐานที่7หรือจำง่ายๆว่ากลางท้องนะ โดยเอาใจเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ จะผูกพันไว้ด้วยภาพภายใน หรือที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต เพื่อจะได้ไม่ไปต้องไปคิดเรื่องอื่น เป็น ดวงใสๆเป็นเพชรสักเม็ดใสๆก็ได้ หรือเป็นพระแก้วใสๆที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ ให้ใจเนี่ยมาเกาะอยู่ที่ตรงนี้ คิดเรื่องนี้เรื่องเดียว อย่างสบายๆให้มีสติ มีความสบายแล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหังเรื่อยไปเลย และถ้าเป็นคนช่างสงสัย ว่า เมื่อเวลาจิตรวมกันไปแล้วเห็นภาพขึ้นมาจริงๆเมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุเนี่ย มักจะ มีความคิดว่า นี่มันของจริงแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมา คิดขึ้นมา ถ้ามีอัธยาศัยอย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพ ให้วางใจนิ่งเฉยๆ เพราะจะนึกเป็นภาพ หรือไม่นึกเป็นภาพก็ตาม ก็สามารถเข้าไปถึงธรรมภายในหรือสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวได้ เพราะว่า วัตถุประสงค์ของการฝึกเราต้องการให้ใจหยุดนิ่ง ใจที่แวบไปแวบมามาหยุดนิ่งอยู่ภายใน และผลแห่งการหยุดนิ่งได้ถูกส่วนก็จะตกศูนย์ แล้วเข้าถึงดวงธรรมถึงกายภายในกระทั่งพระธรรมกาย จากนั้นเบื้องต้นเราจะนึกเป็น ภาพดวงใส องค์พระก็ได้ จะไม่นึกก็ได้ แล้วก็ประกอบบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไป อย่าให้ช้าอย่าให้เร็วนักเอากะพอดีพอดีกำลังสบาย โดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้อง เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน นุ่มนวลอ่อนโยน ดังมาจากกลางท้อง เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ภายใน พร้อมกับ นึกถึงภาพ ดวงแก้วองค์พระอย่างใดอย่างหนึ่งดังกล่าว หรือวางใจนิ่งๆอย่างนั้น เราจะภาวนาเรื่อยไปกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนา อยากจะหยุดนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งนั้น ต่อไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ ไม่ว่าจะมีภาพเกิดขึ้นหรือไม่มีภาพก็ตาม ให้รักษาสภาวะนั้น ให้คงที่ไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าหากผลจากการที่เราทำอย่างนี้ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นแล้ว มีแสงสว่างปรากฏบ้าง มีภาพปรากฏบ้าง จะมีอะไรบังเกิดขึ้นปรากฏเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องทำคือดูไปเรื่อยๆเฉย อย่างสบายๆ เมื่อเราดูทิวทัศน์ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมอง ให้มองไปเรื่อยๆ เหมือนดูทิวทัศน์ อย่างสบายๆ ไม่ว่าปรากฏการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ให้ลูกทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวใจมันก็จะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปเรื่อยๆ มันจะมีสิ่งใหม่ๆมาให้เราดู ซึ่งเราก็ต้องดูโดยปราศจากความคิด ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ภายใน ดูเฉยๆ นิ่งๆ อย่างเดียว ให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้น แล้วลูกจะสมหวังกันทุกๆคน เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมในการ ปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้ลูกทุกคนวางใจหยุดนิ่งโดยวิธีการดังกล่าว เราถนัดแบบไหน เราก็เอาแบบนั้น ค่อยๆทำไปด้วยใจที่เยือกเย็น ใจที่บริสุทธิ์ ไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้น ทำหยุดทำนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะ แล้วลูกจะสมหวังดังใจ เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ